ผู้สูงอายุแค่ทำตามวิดีโอนี้สม่ำเสมอ จะทำให้หลังไม่ค่อม อกผายไหล่ผึ่ง ไม่ดูเป็นคนแก่
ขอเชิญเพื่อนๆมาเข้าไลน์กลุ่มสูงวัยไม่มีโรคไปด้วยกันนะคะ กดลิงก์ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผม X และคนนี้ก็คือแม่ผมเองครับ ปีนี้อายุ หกสิบแปด ปีแล้ว ท่าบริหารที่เห็นในวิดีโอนี้ทั้งหมด เป็นท่าที่ผมให้เขาฝึกฝนเป็นประจำ เพื่อจะได้ทำให้หลังไม่ค่อม เวลาเดินไปไหนมาไหนเนี่ยไม่ดูเป็นคนแก่หลังงอ สำหรับผู้สูงอายุท่านไหนที่เพิ่งเริ่มฝึกตามนะครับ หลังก็จะค่อยๆค่อมลดลง ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้ฝึกไปเรื่อยๆ เป็นประจำสม่ำเสมอ เดี๋ยวหลังก็จะค่อยๆตรงขึ้นเองครับ อ่ะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย อ่ะ มาเริ่มจากท่านอนหงายนะ เราจะใช้โฟมโรลเลอร์เนี่ย วางไปตรงตำแหน่งบริเวณหลังบน ที่ส่วนใหญ่มักจะค่อมตรงนี้แหละ แล้วหายใจเข้าลึกๆ ยืดกระดูกสันหลัง แล้วโค้งไปตามโฟมโรลเลอร์ เพียงแต่ว่าเราเอามือเนี่ยรับน้ำหนักศีรษะไว้ไม่งั้นเดี๋ยวหัวมันห้อยมากลายเป็นปวดคออีกนะครับ อ่ะมาค่อยๆลง เดี๋ยวลงช้าๆนะ ลงช้าๆนะ ช้าๆนะ ช้าๆช้าๆคืออ่า หายใจเข้านะ ไม่ต้องขึ้นมานะ ให้มันหลังมันแตะไว้ อ่าแล้วหายใจออก ยืดกระดูกสันหลังออก เฮ้ยหายใจเข้าผู้ผิด หายใจเข้ายืดกระดูกสันหลังขึ้น อืด หายใจออก ไม่ต้องขึ้นมาสุด หายใจเข้าลึกๆ ยืดกระดูกสันหลัง แล้วโค้งไป สอง โค้ง สาม โค้ง ยืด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  สี่ฮะ โค้งแล้วยืดกระดูกสันหลังออกไปตามยาว ครับห้า ยืด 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 แล้วโค้ง โค้ง ยืดแล้วโค้ง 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 อึด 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 เจ็ด ยืดแล้วโค้ง ยืดแล้วโค้ง เห็นไหม บริเวณนี้โค้งนะ แปด อึด ช้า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  อึด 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 เก้า ครั้งสุดท้ายไม่ต้องค้างไว้นะครับ หายใจเข้าลึกๆ แล้วยืดกระดูกสันหลังไปตามแนวนะครับ แล้วโค้งไปตามโรลเลอร์ สิบ อ่า แล้วค่อยๆลุกขึ้น อ่า เห็นนะ เสร็จแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้โรลเลอร์ละ มันอยู่ที่เดิมเลยไม่ต้องขยับ ที่เนี่ย อ่า เราค่อยๆนอนลงช้าๆนะครับ ช้าๆช้าๆช้าๆอึ๊บ อ่า นะ โทษนะ ชุบ อืม คือ แรกๆเนี่ยเวลาฝึกเรายังไม่ได้ perfect หรอก มันก็จะมีหลังบางส่วนที่มันยังงออยู่ ถ้าเราไม่เอาหาอะไรหมอนหรือไม่ก็พับ ผ้าเช็ดตัวนะครับ สั้นๆบางๆไม่ต้องหนามากตามตำแหน่งของคอเนี่ยเพื่อจะได้ทำให้หลังเขาไม่เป็นอย่างเงี้ยไม่คอมันเขาไม่แอ่นอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะท่านี้ก็คือการ ท่านี้นะครับก็คือการนี่ เดี๋ยวเลิกก่อน คือการพยายามทำให้ แขนน่ะหลังแขนนะครับหลังมือเนี่ยแนบติดไปกับพื้น หายใจเข้าไม่ไม่เพิ่งทำนะหายใจเข้าแล้วยืดขึ้นไปให้สุด หายใจออกลงมาให้สุด พยายามทำให้หลังแขนหลังมือเนี่ย มันแนบติดไปกับพื้นตลอดเวลา เพียงแต่ว่าไอ้พื้นที่ในวิดีโอเนี่ยมันเป็นพื้นขรุขระมันถูไม่ได้เดี๋ยวเป็นถลอกนะถ้าพื้นที่บ้าน ผู้สูงอายุท่านไหนเรียบๆนะครับถูไปเลยนะอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะมะเริ่มนะ อ่ะเดี๋ยวนะนี่นะให้คำไปด้วย หายใจเข้านะครับยืดขึ้นยืดขึ้นพยายามให้มันชิดกับพื้นไปให้มากที่สุด หายใจออกลงให้สุดหนึ่ง สองเห็นไหมครับพยายามให้มันแนบกับพื้นมากที่สุด สาม สี่ หายใจเข้ายืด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  หายใจออก ห้าพยายามให้แนบชิดกับพื้นนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า สุดท้ายหายใจยืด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 แนบไปกับพื้นแนบไปกับพื้น ลงมาให้สุดลงมาให้สุด อือ สิบอ่า สิบครั้งก็ยังรู้สึกเมื่อยเลย <laughs> อ่าเสร็จแล้วก็นอนคว่ำนะครับ อันนี้ไม่ต้องใช้ละ อ่า นอนคว่ำ โอเค อ่ะทีนี้มามาอยู่ตรงกลางเสื่อหน่อยขยับมาด้านด้านซ้ายมานิดนึงอ่ะโอเคมาลงไป ลงไปแขนน่ะกางออกข้างๆนะครับแขนออกข้างๆเสร็จแล้วเราพยายามเกร็งก้นนะ แล้วยกหน้าอกขึ้นมาวิธีก็คือสังเกตง่ายๆว่าคางเนี่ยมันจะไม่ชิดนะครับเพื่อให้น้ำหนักเราอ่ะไม่ลงหัวจะกลายเป็นปวดคอนะครับเสร็จแล้วก็พอพร้อมแล้วนะเสร็จแล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้นะครับ ยกขึ้นอย่างนี้ให้ให้ห่างจากพื้นได้มากที่สุดนะครับ อ่ะมาถ้าพร้อมแล้วเนาะ เกร็งก้นยกหน้าอกขึ้นมา ฮึบยกหนึ่งไม่ต้องรีบอึ๊บ สอง อึ๊บ สาม อึ๊บ สี่ อึ๊บ ห้า อึ๊บ หก อึ๊บ เจ็ด แปด เก้าที่หนึ่ง สิบอ่าทีนี้เมื่อกี้เราออกไปข้างๆใช่ไหมครับ เราชูขึ้นข้างบน เห็นไหมว่าถ้าแรกๆอ่ะมันไม่ได้เก่งทุกคนหรอกถ้าฝึกไปเรื่อยๆแล้วมันสามารถเข้าไปข้างๆหูชิดข้างๆหูเหมือนซุปเปอร์แมนได้อันนั้นดีเลย แต่แม่ผมก็ยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับเขาก็เก่งขึ้นเรื่อยๆแหละก็เปิด คางออกข้าง เปิดออกข้างนิดนึงนะครับ เหมือนเดิมเลย ถ้าดีที่สุดนะก็คือยกขึ้นสองข้างพร้อมกันเหมือนซูเปอร์แมนบินใช่ไหม แต่ตอนเนี้ยเขายังไม่ได้เก่งขนาดนั้นก็ยกซ้ายยกขวานับหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าการยกสมมติยกฝั่งนี้ยกขึ้นมาเท่านี้ฝั่งนี้ก็ควรจะยกขึ้นมาเท่ากันนะครับแล้วก็ระหว่างทำก็ ให้หน้าอกมันลอยขึ้นมาไม่ให้น้ำหนักมันลงที่คางนะครับอ่ะพร้อมแล้วนะ เกร็งก้นขึ้นหน้าอกหนึ่ง หนึ่ง สอง สองมาก้มหัวนิดนึง สาม สามให้มันเท่ากันสี่ สี่อึ๊บ ห้า ห้าดีหก หก เจ็ด เจ็ด อึ๊บ แปด แปด เก้า เก้า สิบ สิบอ่าเดี๋ยวให้เขาพักแป๊บหนึ่งสิบทีนี่เหงื่อเหงื่อเหงื่อออกได้เหมือนกันนะครับ ท่าสุดท้ายนะครับก็คือการวาด วาดแขนนะครับจากบนสุดนะแล้วลงไปล่างสุด บนสุดแล้วลงไปล่างสุด ทำเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่า ยกให้แขนให้มือทั้งท่อนเนี่ย มันลอยสูงจากพื้น ได้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้แต่ละคนอาจจะไม่ได้เท่ากันแต่สำคัญคือพยายามยกให้มันลอยขึ้นมา อ่ะมายกหน้าอกขึ้นนะก้มหัวนิดนึงก้มหัวนิดนึงพร้อมแล้วอ้าว ปึ๊บไป หนึ่งดี ชุบ สองสวยปึ๊บ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบกวาดไปตามโค้งๆสามดี สี่ยกหน้าอกขึ้นมาอึ๊บ ห้าไป หกดี เจ็ดไปต่อ แปดอีกนิดนึงอึ๊บยกหน้าอกยกคางขึ้นมา เก้าครั้งสุดท้ายสวยๆเลยสวยๆเลยอึ๊บ สิบโอเค อ่ะมาลุกขึ้นเลย
เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ใครมีปัญหาหลังค่อมเหมือนฉันบ้างคะพิมพ์บอกกันมาในคอมเมนต์นี้ได้นะคะฉันเองก็มีปัญหาหลังค่อมเพิ่งฝึกยืดหลังมาได้ไม่นานก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆลองทำตามคลิปนี้ดูนะคะทำไปเรื่อยๆสม่ำเสมอ เดี๋ยวหลังก็จะค่อยๆตรงขึ้นแล้วค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ